ผู้อื่นนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยที่เป็นการได้เกิดผลเสียหายแก่ประชาชน อันนี้คือข้อกล่าวหาที่พนักงานสอบสวนเข้าไปออกหมายจับ แล้วก็กล่าวหาคุณในข้อหานี้นะ ด้วยนางสาวกุลชยาใช่เลขบัตรประชาชนแล้วปะหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ปะอ่าอ่าคุณชยาบุราณเดชใช่ไหมอ่าดูนะนี่อ้าวนี่นะ อ่านอ่านดูตามนะ
อ่ะมองไม่เห็นเหรอ
นั่งเลยนั่ง
อืมนั่งนั่ง
เอานี่นะ อ่า อันนี้เป็นหมายจับนะ
เรื่อง
อ่านนะอ่านใจเย็น เดี๋ยวพี่บอกให้ฟังพี่เป็นพี่ตำรวจ
ตกใจเดี๋ยวหนูไม่ใช่หนูก็ตกใจอะไรวะ
พี่เป็นตำรวจมาจากมาจากไซเบอร์นะสทสาม
เดี๋ยว
ก็อ่าคือกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรม สืบสวนสอบสวนปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
อยากกลับมันด้วย
อ่าใจเย็น อันนี้เป็นหมายจับนะ อ่า ออกโดยศาลจังหวัดบัวใหญ่วันที่ 11 ตุลา66 ใช่ไหม
จังหวัดบัวใหญ่
ถ้าถ้า
คือว่า
พูดไม่รู้เรื่องจะได้ใช้เครื่องพัฒนาการนะ
โมโหแล้วอะ โมโหไหม
ไม่ใช่ว่าโหนะ
ไม่หนูโมโหมันพี่
เราถูกจับแล้ว เราเนี่ย
คือตอนเนี้ย
ท่านรองเขามาตามหมายสาร
คุณตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ศาลเขาสั่งให้จับ
บอกแม่รอลูกมาก่อนหนูไม่ไป
ให้แม่ตามไปที่โรงพักดอนเจดีย์
อ่าเดี๋ยวเจอที่โรงพักดีกว่า
ดอน
อ๋อ
เราจะดีใกล้ๆนี่เองเออนะ
เจดีย์ให้แม่ตามไป
ได้รอแม่
มาลุก
เราต้อง
เข้า
ลุก
ไปก่อน
ลุกลุก
ไม่รอแม่มากับลูกมาโทรได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่เดี๋ยวตามโทรเดี๋ยวไปโทรที่
เอ่อพี่หมู พี่หมูไปเอากุญแจรถเอากุญแจมือมา
เออ อ่าไม่ได้นะ
ดื้ออย่างงี้เดี๋ยวอุ้มไป
ไม่ใช่หนูไม่ไปหนูกลัว
ก็ไม่ไปใส่กุญแจมือ
อ่าจะไปดีๆจะไปดีๆฮะ
รอแม่แล้วก่อนโทรบอกแม่ได้ป่ะ
เอาโทรได้โทรได้
โทรบอกแม่
อ่าโทรดีโทรเลย
โทรได้โทรเลยโทรเลย
เนี่ยบังคับหนูหนูกลัวมากันเยอะแยะ
อ่าอ่า อ่า
ก็นี่ตำรวจทางนั้น
อย่าอย่า อย่าลีลา
ไม่ใช่หนู
อย่าเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมืดไม่ใช่เดี๋ยวมืด
อย่าเยอะ
กลัวด้วยเรื่องนี้หน่อย
อย่าเยอะเร็วๆ